ผมเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่หอพักใกล้ที่ทำงาน เดินกลับตอนตี 2ตี 3เป็นเรื่องปกติ คืนหนึ่งทางเดินทั้งชั้นไฟกระพริบเหมือนจะดับ ผมกำลังเดินไปล็อกหน้าห้อง ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนยืนอยู่ด้านหน้า แต่เสียงมันแปลก เบามาก เหมือนยืนอยู่เฉยๆ ไม่ขยับ พอผมหักมุมเข้ามาถึงหน้าห้องของผม ผมเจอขาคู่หนึ่งยืนอยู่หน้าประตูพอดี ไม่มีสะโพก ไม่มีลำตัว ไม่มีแขน ไม่มีหัว มีแค่ขา สองขาในกางเกงสีหม่นๆ ยืนหันปลายเท้ามาทางผมตรงๆ เหมือนรอให้ผมกลับมา ผมชะงัก ขาทั้งคู่ไม่ขยับ ไม่สั่น นิ่งเหมือนปั้นหุ่น แต่ผ้ากางเกงมันไหวเบาๆ เหมือนลมหายใจคน ทั้งที่ไม่มีลมเลยตรงนั้น ผมพยายามเดินอ้อม แต่ตอนที่เท้าผมแตะพื้น ห่างขาคู่นั้นประมาณ 2 เมตร มันก้าวเข้าหาผมหนึ่งก้าว แต่ก้าวของมันไม่มีเสียง ไม่มีน้ำหนัก เหมือนแค่ภาพเคลื่อนไหว แต่ผมรู้สึกได้ว่าตรงนั้นมันมีอะไรยืนอยู่จริง ผมถอยกลับ ขาทั้งคู่ก้าวตาม ทีละก้าว ช้าๆ แต่มั่นคง เหมือนมันอยากให้ผมรู้ว่ามันตามได้ ไม่ต้องรีบร้อน จนผมหัวชนกำแพง ผมหลบไปอีกทาง แต่มันก็เลี้ยวตาม ทั้งที่ไม่มีสะโพกไม่มีตัวให้หมุน กางเกงมันขยับนิดๆ เหมือนมีอะไรข้างในกำลังพยายามตั้งตัวทรง เหมือนคนที่เพิ่งเรียนรู้วิธีใช้ขาอีกครั้ง แล้วทันทีที่ผมหยิบกุญแจขึ้นมา ขาทั้งคู่ก็หยุดนิ่ง ทื่อสนิท เหมือนมันรู้ว่าผมจะเข้าห้อง ผมยื่นมือไปที่ประตู แล้วตอนที่ประตูเปิดออก ขาทั้งคู่ หายไปทันที เหมือนมันวางเงื่อนไขบางอย่าง ถ้าผมเข้าห้องได้ มันจะไม่ตาม แต่หลังจากวันนั้น ทุกคืนที่ผมเปิดประตูออกมา ผมจะเห็นรอยรองเท้าเปียกๆสองรอย หยุดอยู่หน้าห้องผมเสมอ เหมือนมันยังมา แต่เลือกไม่ให้ผมเห็น